โอเคครับต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม WORGAMER นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Racing Master กันนะครับวันนี้เราจะมาเก็บเพชรเพื่อมาสุ่มรถกันต่อนะครับ <laughs> เล่นด้วยครับ สวัสดีด้วยนะครับ เล่นด้วยไหวจัง เกมยังไม่เพิ่งได้เริ่มน้องมาขอเล่นด้วยแล้วล่าสุด อยากเล่นด้วยก็มาเลยครับน้องชาย อยากเล่นด้วยก็มาเลยนะครับ ก่อนอื่นนะกดไลค์ให้พี่ก่อนนะใครที่จะเล่นกับพี่นะไปกดไลค์ให้พี่ก่อนนะสำหรับใครที่ดูย้อนหลัง พี่ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดไลค์และให้กำลังใจพี่ด้วยนะนอนเน่นะ วันนี้พี่จะมาลงแรงกันนะครับพี่จะเอารถแรงลงแม่งเลยนะ คือ ที่ผ่านมาคือพี่แบบเอารถแบบ ธรรมดามาเล่นไงแบบพี่ไม่ได้ที่หนึ่งอะน้องเข้าใจปะ คือวันนี้พี่จะเอารถแบบรถแรงเลยลำบงลัมโบอะไรเงี้ยลงเลยนะวันนี้แล้ววันนี้เรามาทดสอบการ live stream ในการ encode ของ AV1 ด้วยนะก็แน่นอนครับมันจะคมชัดกว่าเดิมแน่นอนนะปกติผมใช้ เอ่อ สองหกสี่ในการ encode แล้ววันนี้ผมมาลอง encode ด้วยการใช้ AV1 ดูครับมาดูซิว่ามันจะ ภาพสวยขนาดไหนกันเชียวนะวันนี้นะก็คือการทดสอบไปในตัวนั่นเองนะท่านผู้ชมนะ ก่อนอื่นนะครับวันนี้เราจะจะมา warm เล่นรถกันก่อนนะก่อนที่เราจะไปเล่นรถแรงๆกันนะครับวันนี้ ผมต้องมาเล่นกิจกรรมก่อนนะทุกคนนะตอนนี้เราต้องทำกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่เรียกว่าแบบ หาเพชรนะท่านผู้ชมคือตอนนี้ผมต้องหาเพชรนะฮะเพชรค่อนข้างหายากจริงๆเลยนะ เนี่ยหนึ่งร้อยเพชรกับสี่สิบเพชรนี่ก็สำคัญอยู่เหมือนกันนะถ้าเราเก็บเพชรทีทีหน่อยนะก็เอาไว้สุ่มมานะก็ดีเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะเล่นกันนะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตผมตั้งค่าไมค์ก่อนนะเพราะว่าผมพูดเสียงดังนะผมจะได้แบบตะโกนดังๆให้ท่านผู้ชมได้ยินกันนะครับผมจะเอาไมค์ไว้แบบโคตรไกลแล้วกันนะครับ อืมโอเค ตาตาแรกของวันเดี๋ยวเรามา warm กันก่อนละกันนะครับกับ E-Type นะครับ จากกัว รถนี้โคตรแรงนะท่านผู้ชมนะแต่ถ้ามันสุ่มเจอรถที่แบบไม่ค่อย balance ไปเจอคนตึงกว่าก็อาจจะหนักหน่วงหน่อยครับสำหรับรถคลาสคันนี้นะ มา โอเค แลมโบมาอีกแล้วเลย ผมปิดแล้วครับอีไทยไม่เอาครับอันนี้ ขออนุญาตปิด เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง เอ้ย อาร์ แปด ยังแรงเลยว่ะ ตาเร่ที่มัน เจอ อาร์ แปด เลยเหรอวะเนี่ย อาร์ แปด แรงมากเลยครับสามารถแซงลัมโบได้แรงจริง
Breakneck speed! Push on!
เฮ้ยตาเลขที่หนึ่งเลยว่าของจริงล่ะ ของจริง ของจริงจัด ข้างหลังตามมาเพียบ โอ้ยพุ่งดีจังเลยน้องทราย เอาละทางตรงอย่างนี้ รถนี้มันแรงอยู่แล้ว โอ้ มันพุ่งดีจัด เฮ้ยน้องทำไม แอปต่อต่อทำไมมันมันเงียบจังมันนิ่งจัง มันมีปัญหาอะไรปะเนี่ย
This pace will seal our win.
ทำไมมันไม่ขึ้นฟีด อย่าบอกนะว่ามันมันไม่ได้สองช่องทางอ่ะ โอ้อะไรไงวะ ของจริงว่ะคณะ โคตรพุ่งเลยคันนี้ แรงจัด เฮ้ยน้องติ๊ก ติ๊กตอกมันไม่ไลฟ์เหรอ ทำไมมันนิ่งยัง เดี๋ยวนะเพื่อนๆเฮ้ย ทำไมใน TikTok มันไม่ขึ้นมา สัญญาณมันไม่ขึ้นเหรอ มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า อ้าว อีกช่องทางหนึ่งมีปัญหา สักครู่นะครับเพื่อนๆ ทำไมอีกฝั่งหนึ่งมันไม่ live stream นะ ตอนนี้พี่ทำการปล่อยอีกรอบหนึ่งว่ามันจะมาไหม มายังนะ ทำไมมันไลฟ์ไม่ได้ <laughs> ไอ้ติ๊ก ตักตอกทำไมไม่ไลฟ์ให้ผม อ้าว จะบอกนะว่าเอ <laughs> ผมว่ามัน TikTok มันไม่ไม่รองรับสัญญาณนี้แน่นอนเลย A เอ วี วัน อะ โอ้ my god สงสัยเราต้องไปใช้เหมือนเดิมอะ เรียบร้อยผมคิดว่าอย่างนั้นว่ะ TikTok ไม่รองรับสัญญาณ AV วัน เหรอ แปลกจัง เอาละมีปัญหาการไลฟ์อีกแล้วเพื่อนๆอีกช่องทางหนึ่งพี่ไลฟ์ไม่ได้เว้ย พี่ว่าจะพี่จะ test สัญญาณนี้สักหน่อยแต่ก็ไม่ได้ว่ะ จบละ จบเลย <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไลฟ์ใหม่ดีกว่าทุกคนไปละ <laughs> คือสัญญาณนี้มันมันโอเคนะทุกคน AV วัน อ่ะมันเป็นเทคโนโลยีแบบค่อนข้างที่จะไลฟ์แล้วคมชัดนะแต่คือประเด็นเอ่ออีกฝั่งหนึ่งเขาไม่มันไม่ไม่รองรับสัญญาณ AV วัน นะนะ สงสัยเราต้องไปไล่แบบเดิมอะนะ โอ้มันจะได้เพชรไหมนี่ เออจริง มันไม่รับจริงนะ AV วัน ไหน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 แล้วก็ได้เดี๋ยวพี่ขอ test อีกรอบละกันนะครับเดี๋ยวพี่จะเอารถแรงสุดเล่นแม่งเลยนะ ไป โอ้ my god แต่มันเปลี่ยนสัญญาณไม่ได้ด้วย มันน่าจะตั้งค่า encode แยกได้เนาะ โอ้ ไม่ได้ multi streaming ตั้งไม่ได้ฮะ ถ้ามันแยกได้มันก็ดีเนาะ ช่วยตั้ง encode ใหม่อะนะ จบเลย มาแมตช์ท้ายทุกคนเดี๋ยวผมเปิดไลฟ์ใหม่นะ โตโยต้าครับเดี๋ยวผมจะท้าเลยโดยการใช้มินิคูเปอร์นะฮะตบ โตโยต้า เอ อี แปดหก Let's go ทรูโน่นะทรูโน่ คนเก่งช่วย boost คน boost ช่วยเก่ง เอาละไอ้น้องชาย เอ อี มันจะแรงขนาดไหนกันเชียวกับเจอกับมินิคูเปอร์ของผมที่ค่อนข้างที่จะอัพมาเต็มแต่ก็ออกตัวช้ากว่าชาวบ้านเขาอะไรวะเนี่ย วันนี้อยู่กับการจริงจัง gaming นะตอนนี้ ผมเอาจริงเอาจังละตอนนี้ จัดการเดี๋ยวใช่เดี๋ยวผมจัดการเลยอะ เดี๋ยวผมมาใหม่นะทุกคน ไลฟ์ TikTok มันมีปัญหาแล้วเนี่ย TikTok มันไลฟ์ไม่ได้ไอ AV วันอะ เซ็งจัด เฮ้ยมันเหนียวยังไง เอ วันอะ เอ แปดหกอะ ผมมีโอกาสแซงได้อยู่ไอ้คันไอ้คันไปมันหนึ่งอะแป๊บนึง คันพลาดโค้งทางนี้หนึ่งแซงได้แน่
I believe in you.
มันขับไม่ถึงหรอก เฮ้ยแต่รถมันพุ่งไหม แซงได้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  นะนะผมเริ่ม ใกล้ชิดละ
Wow, your speed is super fast.
เอาไล่น้องชาย โอ้ยมันไม่ได้ดิแม่งเหล็บเหล็บเดียวว่ะไม่ได้ว่ะ อี นิดเดียว <laughs> นิดเดียว ไม่เงย โอเคนะเดี๋ยว วันนี้เราก็แบบได้แล้วโลโก้โตโยต้านะก็โอ้โหสุดยอดเหมือนเดียวนะจริงๆผมจะเซงไอ้เพื่อนเราแล้วนะแต่แม่งรถมันแรงกว่าเว้ย แม่งก็เสียดายเลยผมแม่งกำมัดก่อน แรงอย่างวะแม่ง <laughs> เฮ้ย เฮ้ยมันแรงอย่างวะยี่สิบห้าเนี่ยเปอร์เซ็นต์ แม่งเอ้ยโอ้รถผมอัพไม่เต็มถ้าผมอัพเต็มแม่งเซงมันไปตั้งนานแล้วทุกคนเมื่อกี้ แม่งเอ้ย คลัสเอ็กซ์ตรีมคุณปู่ทำไมแรงจังของผมอัพเยอะอยู่ครับ คุณปู่อะเนี่ยผมอัพไปยี่สิบห้าเลย อัพเต็มสูบเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเปิดไลฟ์ใหม่นะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีคุณเพลเยอร์ด้วยครับให้บอกว่าจัดการผมจัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ก็ไม่แซงเพื่อนเราอะพยายามแล้วถ้ามันสองสองเหล็บผมว่าผมแซงมันได้แน่นอน มันเหล็บเดียวอะ ผมใช้คุณปู่สามเม็ดแรงกว่าหนึ่งเม็ดเยอะเลยจริง ข <laughs> นาดผมใช้แบบ ขนาดผมใช้แบบธรรมดาไม่มี อี ซี ยู อ่ะดูดิแม่งยังแบบดูพุ่งเลยถ้าคุณมีเม็ดสักหนึ่งเม็ดสองเม็ดก็แบบน่าจะพุ่งแบบชิบหายอ่ะ ที่จริงผมว่าผมเอามาเล่นกันนี้ได้อยู่แต่ผมเสียดายอันนี้ว่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ อุ้ยผมเซ็งยังวะผมจะ stream แบบ A AV วัน แต่แม่ง TikTok มันไม่รองรับไอ้ระบบนี้แม่งมัน stream ใน TikTok ไม่ได้อ่ะก็เซ็ง <laughs> เดี๋ยวผมไลฟ์ใหม่ครับ ครับไปแล้วครับ เดี๋ยวเปิดไลฟ์ใหม่ <laughs> ผมจะไลฟ์แบบให้มันมี TikTok ด้วย แม่ง เอ วัน ชัดไม่ชอบชัด TikTok นะฮะมันชอบแบบระบบ encode เก่า หกห้าสี่แล้วแต่หกห้าเอ่อหกห้าหกห้าเออเดี๋ยวนะหกอะไรวะ เดี๋ยวลืม แบบนึง อ้าว หกห้าสี่ เออหกห้าสี่ หกห้าสี่ป่าวะลืมละ คืออะไรวะ เพื่อนๆน่าจะงงอะตอนนี้นะ